สวัสดีครับ Bass Sharing นะครับ วันนี้ Bass Sharing จะมา แนะนำไอเดียการฝึกสเกลแบบหนึ่งซึ่งผมส่วนตัวผมเรียกว่าการฝึกสเกลแบบ เป็น Circle of Fifth นะครับ ก็คือ ฝึกสเกลต่อเนื่องเป็นขั้นคู่ 5 เอาเข้าใจง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ โดยวิธีการฝึกอ่ะง่ายมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย สมมุติว่าทุกคนไล่ผมเชื่อว่าทุกคนไล่สเกล octave เดียวอย่างเงี้ยแบบใน major ได้หมดทุกคนอยู่แล้วแหละ นี่สมมติ C เนาะ C D E F G A B C อันนี้คือสมมติใช้บล็อกนี้เป็นหลักเลยนะ เป็นบล็อกง่ายๆเลย แต่ว่า เวลาเราไล่ครบ 8 ตัวเนี่ยเหมือนexercise เก่าก่อนเลย คือไม่ต้องไล่กลับมาที่ตัว C แล้วตัว C หรือตัวโดแล้วแต่จะเรียกเลยนะ เราวิ่งเข้าหาคีย์ต่อไปซึ่งเป็น ขั้นคู่ที่ 5 ของคีย์ C เนี่ยแหละ คราวนี้อ่ะ ตัวที่เราวิ่งตัวต่อไปคือตัวอะไรอ่ะลองดูนะครับ สมมติว่าเราตาตัวแรกเป็นตัว C ใช่ไหมครับ C เป็น 1 D เป็น 2 E เป็น 3 F เป็น 4 G เป็น 5 เพราะงั้น สเกล ต่อไป ที่เราจะไปวิ่งที่เราจะเล่นต่อจากคีย์ C เนี่ยหรือว่าสเกล C major เนี่ยก็คือสเกล G major สมมติอ่ะลองดูช้าๆนะครับ สมมติว่าผมไล่ C D E F G A B C ครบ 8 คราวนี้ พยายามก็ไล่ C ไปก่อน จนเจอ คู่ 5 ของเขาก็คือ G C สูง หรือว่าโดทีลาซอน คราวนี้พอถึงซอนเนี่ย ก็ไล่เป็น G major scale ไปเลย ซอนฟา sharp มีเลโดทีลาซอน พอไปหา อันนี้ครบ 8 ตัวแล้ว พอจะไปหาคีย์ D ก็ ยังไล่ G ไปก่อน จนถึงตัว D ปุ๊บ ก็ไล่ D major scale ต่อ วิธีการฝึก ของ การไล่สเกลเป็น Circle of Fifth แบบนี้ครับ ข้อดีเลยอะครับ คือ เพื่อนๆน้องๆ หรือว่าใครก็ตามที่ดูคลิปเนี้ยคุณจะเห็นว่า ทุกครั้งที่เราเคลื่อนสเกลเป็น Circle of Fifth เนี่ย เราจะเห็น sharp เพิ่มขึ้นมาทีละตัวทีละตัวนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาฟัง เสียงของการไล่สเกลแบบ warm up เป็น Circle of Fifth เนี่ย ต่อเนื่องกันในคลิปตัวอย่างแล้วกัน ผมเปิดเป็น Metronome 2 4 ไว้ลองฟังดูนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าวิธีการฝึกแบบนี้น่าจะ ทำให้ คนที่เล่นสเกลได้อยู่แล้วอ่ะอาจจะแม่นโน้ตในสเกล มากขึ้น พอเช่นจะได้รู้ว่าคีย์ D มีกี่ sharp คีย์ A มีกี่ sharp อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ฝึก คิด ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราไล่คีย์เดียวนะก็จะอาจจะไล่เป็นด้วยความจำของบล็อกมือ แต่ถ้าเกิดเราไล่ไปเราก็ต้องคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปหาคู่ 5 ของมันนะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วการฝึกดนตรีในแบบที่ผม สะดวกที่สุดหรือชอบที่สุดก็คือการฝึกด้วยการใช้ความคิดนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจแล้วพอเราเล่นดนตรีด้วยความเข้าใจอ่ะ เราจะเล่นมันได้ ได้สำหรับผมมันทำให้ผมเล่นได้ต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้ครับยังไงวันนี้ Bass Sharing ลาไปก่อนนะครับขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนมากๆสวัสดีครับ